นี่นะครับ เราพอเราแกะน็อตออกมาแล้วนะครับ ก็ค่อยๆง้างมันออก เนี่ยครับ ค่อยๆง้างมันออก ง้างมันเบาๆ อย่าไปดึงแรง เดี๋ยวมันจะไปโดนสายอะไร ขาดนะครับ นะครับ อ่า เราจะเห็นตรงนี้ เดี๋ยว จะเห็นด้านด้านช่วง ด้านตรงนี้ครับ มันจะมี ช่องใส่เมมอยู่ ฝั่งนี้นะครับ อยู่แถวบริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟช่วยนะกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้มันจะมีช่องใส่เมม นี่นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปิดเข้ามาแล้วขันน็อตได้เลย